แล้วกวางก็พูดขึ้นมาว่า อะไรเป็นตัวการทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย จากนั้นนะครับ นกฮูกบินลงมาที่พื้นแล้วพูดว่า ฉันเป็นคนทำเอง เขาเอ่ยในเงามืด นับเป็นเกียรติจริงๆ ที่ในที่สุดก็ได้พบเจอเจ้าสัตว์ประหลาดกวาง กวางได้ตอบกลับ แก ฉันเคยเห็นหน้าแกมาก่อน แกมันผู้เฝ้ามองใช่ไหม นกฮูกพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยนะครับ เรียกข้าว่านกฮูกก็พอ ใช่แล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าเฝ้ามองดูป่าแห่งนี้จากในเงามืด ข้าพยายามรักษาป่าให้มันปลอดภัย กวางตอบกลับอย่างมั่นใจ ข้าต่างหากผู้พิทักษ์เพียงหนึ่งเดียวที่ป่านี้ต้องการ นกฮูกตอบกลับด้วยน้ำเสียงไม่เชื่อ จริงเหรอ พวกมนุษย์มันวิ่งวุ่นไปทั่วป่า พวกมันไม่เคารพกฎของธรรมชาติอีกต่อไปแล้ว และยังมีพวกเด็กขี้บ่นที่มันถูกซ่อนไว้ในถ้ำโดยแกอีก และนกฮูกก็เริ่มโจมตีใส่กวางโดยพลังน้ำแข็ง